สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับห้องเรียนออนไลน์ครูบุ๋มนะคะ โดยวันนี้นะคะครูก็จะมาสอนเขียนโปรแกรมนะคะแบบบล็อกนะคะ เพื่อควบคุมการทำงานของบอร์ด MicroBit นะคะ โดยวันนี้นะคะเราจะเขียนผ่านสมาร์ทโฟนกันค่ะ ในที่นี้นะคะครูใช้เป็น Google Chrome ค่ะ จากนั้นนะคะพิมพ์คำว่า microbit dot org แล้วกดค้นหาค่ะ ก็จะปรากฏหน้าเว็บไซต์ตามนี้นะคะ ลงมือทำตามคลิปได้เลยค่ะ เรามาเริ่มต้นเขียนโค้ดกันเลยนะคะ โดยที่เราเปิดเว็บเบราว์เซอร์นะคะของบนสมาร์ทโฟนนะคะ แล้วเราก็พิมพ์ว่า microbit dot org ก็จะเข้าสู่หน้านี้เนาะ ทีนี้นะคะพอเข้าสู่หน้านี้ปุ๊บเนี่ยนะคะ เราลองเลื่อนดูนะคะ ในนี้ก็จะมีข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้ด้วยโค้ดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโค้ดแบบ Microsoft Make Code นะคะ หรือว่า Python หรือว่าการเขียนโค้ดด้วย Scratch นะคะ พอเราเลื่อนขึ้นมาปุ๊บ เรากดตรง ขีดสามขีดนะคะ ในนี้ก็จะมีเมนูต่างๆให้เราดูนะคะ ก็จะมีโปรเจกต์นะคะ ตัวอย่างให้เราได้ศึกษา หรือว่าบทเรียนให้เราได้ศึกษานะคะ เราลองกดที่คำว่า Let's Code นะคะ แล้วเราก็จะเจอนะคะ หน้านี้ว่าเราจะเลือกเขียนโค้ดแบบไหนนะคะ เราก็เขียนแบบง่ายก็คือ Make Code Editor นะคะ จากนั้นนะคะในหน้านี้นะคะก็จะมีตัวอย่างของโปรเจกต์อีกเหมือนกันนะคะ เล็กๆน้อยๆเนี่ยให้เราดูนะคะว่าไอ้เจ้า MicroBit เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ การทำเกมนะคะ หรือว่าการเขียนโค้ดนะคะ การสั่งด้วยสัญญาณบลูทูธหรือว่าสัญญาณเรดิโอต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นเครื่องวัดนะคะ ด้วยการใช้เซ็นเซอร์นะคะ เราลองทำโดยการกด create project นะคะ แล้วก็ ในที่นี้ครูใส่ตั้งชื่อ ว่า test หนึ่งนะคะ แล้วครูก็กด create นะคะ จากนั้นก็มาสู่หน้าจอสำหรับการเขียนโค้ดนะคะ เราก็ลอง เอ่อกดดู ตรงนี้นะคะ ก็จะให้เราเนี่ยนะคะเข้าสู่ระบบได้ ถ้าเรากดดูตรงไอคอนรูปแมวเนาะ ก็คือเราสามารถที่จะเข้าสู่ระบบเพื่อที่จะเขียนโค้ดแล้วก็เก็บงานของเราเนี่ยนะคะไว้ได้ แต่ถ้าเราไม่เข้าสู่ระบบเนี่ยนะคะ เราลองเขียนโค้ดบนเบราว์เซอร์เนี่ย เมื่อเราปิดเบราว์เซอร์นะคะ โค้ดของเราก็จะหายไปนะคะ แต่ถ้าเราเข้าระบบเนี่ยมันก็จะเก็บไว้นะคะ ทีนี้นะคะวันนี้ครูเขียนแบบไม่เข้าระบบแล้วกันนะคะ เพราะว่าจะให้นักเรียนเนี่ยนะคะได้เอ่อเผื่อบางคนเข้าได้เข้าไม่ได้เนาะก็ไม่เป็นไรนะคะอ่ะเราลองกดดูนะคะ ปุ่มเมนู ก็จะมีเมนูต่างๆนะคะ เยอะเลย เดี๋ยวครูจะอธิบายไว้ในวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ทำอย่างง่ายๆแล้วกันนะคะ ลองกดดูหลายสีสันมากนะคะ แต่ละสีเนี่ยนะคะเขาก็จะมีฟังก์ชันการทำงานที่มันต่างกันนะคะ แล้วก็ทำงานได้หลากหลายนะคะ เอ่อ เป็นบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ที่ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ ทีนี้นะคะวันนี้เราเรียนเรื่องของ basic นะคะก็คือการแสดงผลนะคะของบอร์ดอย่างง่ายนะคะก็คือการแสดงผลผ่าน แอล อี ดี เนาะ อ่ะครูลองเอา show แอล อี ดี นะคะมาใส่ใน on start ก็คือเริ่มต้นนะคะแล้วครูก็ ให้ แอล อี ดี แสดงผลนะคะเป็นรูปเครื่องหมายบวกเราสามารถ create ได้ค่ะโดยการกดกำหนดจุดนะคะแล้วก็ไปที่ show icon นะคะในนี้จะเป็นไอคอนสำเร็จรูปนะคะเราก็สามารถใช้ไอคอนตรงนี้นะคะ สร้างสรรค์ผลงานได้นะคะครูก็เลือกมาเป็นรูปบ้านละกันนะคะแล้วก็ใส่ clear screen นะคะเพื่อที่จะให้มันเคลียร์หน้าจอนะคะก็คือเคลียร์ค่าต่างๆเนาะ แล้วครูก็เอา show string นะคะเอามาใส่ ปึ้งนะคะก็จะเป็นคำว่า hello นะคะ ไม่ hello world เนาะ hello บุญยนุชละกันนะคะ ใส่ชื่อเรา บุญยนุช กดโอเคนะคะ จากนั้นก็ใส่ clear screen นะคะเพื่อให้มันเคลียร์หน้าจอล้างค่านะคะ Clear screen ใส่อีกดีไหมเนี่ย ใส่ปุ๊บ เคลียร์ คือเราจะใส่เป็นชุดๆก็ได้หรือว่าให้มันหมด การแสดงผลแล้วก็ใส่อีกรอบหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ยนะคะอ้าวมือเผลอไปโดนนะคะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นบอร์ดนะคะ simulator ตัวเล็กๆนะคะที่แสดงผลการทำงานนะคะ ให้เราดูเนาะ ว่าโค้ดที่เราเขียนเนี่ยนะคะผลมันออกมาจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเราไม่มีบอร์ดจริงเราก็ดูจากบอร์ด simulator นี้นะคะบอร์ดบอร์ดจำลอง ขยับไม่ได้นะคะ เอาไงดีรู้สึกมันเยอะนะคะ ขยับโค้ดเราแล้วกันนะคะลด clear screen ให้มันเหลืออันเดียว แล้วครูก็จะเอามันไปทิ้งนะคะโดยการที่จะเอามันไปทิ้งเนี่ยนะคะก็คือทิ้งในถังขยะนะคะโดยการลากนะคะไปทางด้านซ้ายมือนะคะ อ่ะตรงแถบเนี้ยนะอ่ะสังเกตเนี่ยก็จะมีถังขยะขึ้นปุ๊บ ปล่อยอ่ะหายไปแล้วนะคะนี่คือการลบบล็อกโค้ดที่เราไม่ต้องการจากนั้นเนี่ยครูก็มาแก้ตรง show number นะคะก็คือใส่ที่เป็นเลข อ่ะ ใส่ศูนย์ หนึ่งไม่ได้ใส่เลขหนึ่งแล้วกันสมมติว่าบุญยนุชเลขที่หนึ่งเนาะ ก็แสดงผลนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะมาเซฟไฟล์นะคะ การเซฟไฟล์เนี่ยก็คือจะเอาไฟล์เนี้ยนะคะเซฟไปเพื่อที่จะได้ไฟล์ .hex นะคะ เพื่อเอ่อเอาไปใส่ในตัวบอร์ด MicroBit โดยการใส่สาย ยู เอส บี เนี่ยนะคะจ้ำเข้ากับบอร์ดนะกับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยนะคะ มันจะมองเห็นการทำงานนะคะ เป็นตัว ยู เอส บี ตัวหนึ่งนะคะ พอใส่เข้าไปในบอร์ดจริงเนี่ยนะคะ มันก็จะแสดงผลอย่างที่มันแสดงใน simulator ของเราเนี่ยแหละนะคะ เมื่อกี้ลองเปิดแล้วมันเปิดไม่ได้ในมือถือเนาะ เพราะว่าในมือถือเนี่ยมันไม่ได้มีโปรแกรมรองรับไฟล์แบบนี้นะคะ ทีนี้ก็จะมีรูปแบบการทำงานนะคะ หรือว่าการเขียนโค้ดเบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับการเขียนโค้ดด้วยบล็อกอย่างง่าย ค่ะ และถ้าหากใครนะคะสะดวกทำในคอมพิวเตอร์นะคะ นักเรียนก็เพียง กดค้นหานะคะ microbit dot org นะคะ ที่เบราว์เซอร์นะคะ จะเป็นเบราว์เซอร์ใดก็ได้นะคะ จากนั้นเนี่ยนักเรียนก็ลงมือทำนะคะ รูปแบบก็จะคล้ายๆกับในคลิปวิดีโอบนสมาร์ทโฟนค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ใครจะโหลดนะคะแอปพลิเคชันนะคะ MakeCode MicroBit นะคะ มีรองรับทั้งระบบของ Android แล้วก็ iOS นะคะ นักเรียนก็ search คำว่านะคะ MakeCode microbit นะคะ หรือว่า MakeCode MicroBit อะไรก็ได้นะคะ ก็จะขึ้นแอปพลิเคชันมาให้นักเรียนดาวน์โหลด แล้วก็วิธีการใช้งานก็ จะคล้ายๆกันนะคะกับเบราว์เซอร์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ